ไปแล่ที่พังงากันบ้างค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาการวมกับองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำน้ำผุดเปิดเวทีประชาคมรับฟังความคิดเห็นประชาชนเดินหน้าสร้างโครงการใหญ่ในพื้นที่ค่ะ ที่บริเวณที่ทำการกำนันตำบลถ้ำน้ำผุดอำเภอเมืองพังงาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงารวมกับองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำน้ำผุดจัดเวทีประชาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์สระน้ำสาธารณะณสนามกีฬา กลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมคลองพังงาพร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณอาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดในศูนย์ราชการจังหวัดพังงาและโครงการขุดลอกคลองพังงาบริเวณหมู่ที่3ตำบลถ้ำน้ำผุดและตำบลเกาะปัญญีโดยมีนายบำรุงปิยนามวานิชนายกอบจ.พังงาพร้อมด้วยนายทรงยศนาคริตนายกอบต.ถ้ำน้ำผุดนายทรงชัยนาคริตกำนันตำบลถ้ำน้ำผุดผู้นำท้องที่ผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนเข้ารวมค่ะ
ครับเริ่มจากโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์สนามสาธารณะนะครับหน้าสนามกีฬากลางของอบจ.พังงาเพื่อเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของพังงานะครับพัฒนาพื้นที่ริมน้ำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและพักผ่อนเพิ่มพื้นที่ออกกำลังกายและการนันทนาการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับสร้างงานสร้างรายได้ สู่จังหวัดพังงาโดยอบจ.พังงาได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมโยธาธิการและผังเมืองโครงการสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งนะครับริมคลองพังงาพร้อมด้วยปรับภูมิทัศน์บริเวณอาคารของอบจ.ศูนย์ราชการจังหวัดพังงานะครับเป็นโครงการป้องกันการกัดเซาะแนวคลองพังบริเวณศูนย์ราชการจังหวัดพังงาและสถานที่ก่อสร้างอาคารสำนักงานอบจ.พังงาหลังใหม่รวมถึงการพัฒนาริมคลองพังงานะครับเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวส่งเสริมประกอบอาชีพประมงของชุมชนโดยอบจ.พังงาเองนะครับได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกรมโยธาธิการและผังเมืองโครงการขุดลอกคลองพังงาจากศูนย์ราชการจังหวัดพังงานะครับไปถึงพื้นที่เกาะปันยี่เลยเพื่อแก้ไขปัญหาร่องน้ำตื้นขึ้นส่งเสริมให้การคมนาคมทางน้ำสะดวกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นรวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวสู่อ่าวพังงานะครับการทำการประมงของชาวบ้านรวมระยะทางเนี่ย
ค่ะ
4,500 เมตรนะครับโดยที่ประชุมก็มีการแสดงความคิดเห็นสนับสนุนได้ลงมติยกมือให้ความเห็นชอบในทุกโครงการนอกจากนี้นะครับอบต.ถ้ำน้ำผุดจะนำเข้าสู่สภาอบต.ถ้ำน้ำผุดให้ความคิดเห็นชอบตามขั้นตอนต่อไปนะครับน่าเป็นเรื่องที่ดีรับฟังความคิดเห็นพี่น้องประชาชนครับ
อืม ค่ะ